วัดจันทารามหรือวัดท่าซุง เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ วัดท่าซุง เป็นวัดที่มีความเก่าแก่ และมีสิ่งปลูกสร้างภายในบริเวณวัดที่มีความสวยงามมากมายหลายอย่าง วัดนี้สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาของพุทธศาสนิกชน และแรงศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าซุงค่ะ อีกหนึ่งสิ่งปลูกสร้างในวัดท่าซุงที่มีความงดงามนั่นก็คือวิหารแก้ว หนึ่งร้อย เมตร เป็นวิหารที่มีความยาว หนึ่งร้อย เมตร ประดับตกแต่งไปด้วยกระจกสีขาวและโมเสก ทำให้มีความสวยงามมาก เมื่อมองไปยังกระจกก็จะเกิดเป็นเงาสะท้อนไปไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ ภายในวิหารแก้วนี้เป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธชินราชจำลอง และสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ให้ประชาชนทั่วไปได้กราบสักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ และอีกหนึ่งสถานที่ที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือปราสาททองคำกาญจนาภิเษกค่ะ ปราสาททองคำเป็นสิ่งก่อสร้างด้วยปูน ประดับตกแต่งด้วยกระจกและทองคำเปลวทั้งหลัง ภายในมีบริเวณกว้างขวาง มีทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ ซึ่งชั้นบนสุดจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มีการนำสิ่งของเครื่องใช้ รวมถึงเครื่องอัฐบริขารของท่าน มาจัดแสดงให้เหมือนกับตอนที่หลวงพ่อท่านยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ส่วนชั้นที่สองและสาม เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางต่างๆ ที่ประชาชนทั่วไปได้นำมาถวายไว้ที่วัด ซึ่งเราสามารถเข้าไปกราบสักการะขอพรได้เช่นกันค่ะ สำหรับชื่อเรียกวัดท่าซุงนั้น เนื่องจากสมัยก่อน บริเวณวัดมีแม่น้ำเส้นใหญ่ไหลผ่าน มักมีผู้คนลากท่อนซุงไปตามแม่น้ำ และมักมาแวะพักอยู่บริเวณนี้เสมอ จึงทำให้เรียกบริเวณนี้ว่าวัดท่าซุง แทนชื่อวัดจันทารามจนติดปากมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และนอกจากนี้ภายในวัดยังมีสถานที่น่าเที่ยวชมอีกมากมาย เช่น วังมัจฉา วิหารหลวงปู่ปาน วิหารพระศรีอาริยเมตไตร วิหารสมเด็จองค์ประถม และองค์พระยืนสามสิบศอกค่ะ สำหรับวัดท่าซุงนั้นเดินทางสะดวกมากค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองอุทัยธานีเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้น ทางวัดมีบริการที่จอดรถจำนวนมาก และยังมีบริการรถรางนำเที่ยวรอบวัด โดยเสียค่าใช้จ่ายบำรุงวัดเพียงคนละ แปด บาทเท่านั้นค่ะ สามารถเข้าชมวัดท่าซุงได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา